สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะแนวทางของวันพุธ วันที่ 26จะเดือน 11จะพฤศจิกาเนาะ2568จะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ 24สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะวันจันทร์ สำหรับแนวทางจะ6โตคือ 20 21 33สำหรับแนวทางของวันที่ 24 นี่ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ ทางบนทางล่างเลยเนาะเพราะว่าให้เด่นเก้าเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าฟันเก้าโตเดียวเก้าบ่มากก็ถือว่าพลาดไป สำหรับวันที่ 26 แนวทางของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า หวยลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาปังจ้าสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานี่คือชุดเด่นเด่นวิรุ2ตัว1กับ4สำหรับแนวทางของเฮาจับได้2ตัวล่างสุด4ตัวจ้ะ2 1ก็คือคู่เด่นของเฮามาเลยเนาะชุดกันเด่น2ชุดเด่นเด่น1วิรุธ1จะได้อยู่ชุดเด่นจับคู่ได้อยู่ชุดเด่นเป๊ะเลย1 2ตัวเน้นจ้ะ สำหรับ2ตัวบนนี่คือเลขเบิ้ล3 3สำหรับเบิ้ลเลขเด่นของเฮามี1 1กับ4 4เข้ามา3 3สำหรับ1 1 4 4กันนิดเดียวเนาะแต้มเดียว4 4มา3 3โอ้โห โอเคสูตรเดิมสูตรหลักถือว่าปังไปเนาะ สำหรับเม็ดเดียวนี่ถือว่าพลาดไปอีกมือหนึ่งวันที่21นี่ถือว่ามาแบบ62เต็มๆเลยเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะมือนี้แนวทางให้เด่น 4จ้ะ เด่นวิ่งลูดโตเดียวจะเด่น4วิ่ง4ลูด4ฟัน4จะใส่วิ่งใส่ลูดมัก ถ้ามัก4สอบ4วิ่งลูดได้เนาะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า มี4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2 สำหรับโตเน้นของเฮาจ้า เน้น 40 41 46 47 เน้น 4 คู่พอจะสำหรับเม็ดเดียวจับให้ 8 คู่ วิ่งรูดโตเดียว ลงให้2สูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ขอให้มาปังๆเด้งๆโตเน้นโตเจาะเต็มๆทั้ง2สูตรละกันเนาะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า